พบกับ Smart Drive by Isuzu กับผมและพี่เก่งเช่นเคยครับ เกียร์ออโต้นั้นจะขับสบายมากกว่าเกียร์ธรรมดา แต่เกียร์ออโต้ก็ต้องการการดูแลรักษาและการใช้งานอย่างถูกวิธี วันนี้เรามีวิธีการใช้งานเกียร์ออโต้อย่างถูกต้องมาฝากครับ
ก่อนอื่นนะครับการเปลี่ยนเกียร์ไปยังตำแหน่งต่างๆนั้นควรรอให้รถหยุดสนิทซะก่อนนะครับไม่เช่นนั้นแล้วอาจทำให้เฟืองเกียร์เสียหายได้เราไม่ควรเข้าเกียร์ไปที่ตำแหน่ง N และปล่อยให้รถไหลไปยาวๆนะครับเพราะตำแหน่งเกียร์ N นั้นจะไม่มีน้ำมันเกียร์เข้าไปหล่อลื่นในระบบครับหากปรับโหมดเป็นระบบขับเคลื่อนแบบเกียร์ธรรมดานะครับเราก็ไม่ควรที่จะขับลากเกียร์และไม่ควรที่จะ kick down หรือว่าลดเกียร์ต่ำลงบ่อยๆนะครับและที่สำคัญเราควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามระยะที่กำหนดด้วยครับ
ครับพี่เก่ง
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
นิวสิบแปด